เข้าสู่ช่วง D Showcase นะครับวันนี้เรามาตอบรับกับกระแสที่มาแรงสำหรับแท็บเล็ตนะครับที่ตอนนี้หลาย ๆ ค่ายก็เข็นออกมาแข่งขันกันในตลาด เรียกได้ว่าหลาย ๆ คนก็ซื้อหามาใช้กันเป็นส่วนตัวทำให้ตลาดนี้ค่อนข้างที่จะดุทีเดียวครับ ในปีนี้นะครับมีหลาย ๆ ค่ายที่ส่งออกมา โดยเฉพาะผ่านงาน Thailand Mobile Expo ไปเนี่ยนะครับก็มีการเปิดตัวอีกหลาย ๆ ตัวเหมือนกัน ล่าสุดวันนี้นะครับผมก็มีแท็บเล็ตจากยี่ห้อหนึ่งมาแนะนำให้กับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าแท็บเล็ตยี่ห้อนี้จะมีจุดเด่นอะไรบ้าง แล้วก็รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยอยากให้สนใจคนที่ออกแบบด้วยนะครับ เพราะว่าคนนี้ดังทีเดียวครับ คุณกระเป๋าพร้อมที่จะมาให้ข้อมูลกับเราอยู่แล้ว สวัสดีครับคุณกระเป๋าครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาพบคุณกระเป๋านะครับพร้อมกับแท็บเล็ตจากยี่ห้อดังอีกยี่ห้อหนึ่ง
ครับผม ครับ
นะเดี๋ยวคุณกระเป๋าแนะนำเลยดีกว่าว่าเป็นแท็บเล็ตยี่ห้ออะไรแล้วก็รุ่นอะไรครับครับ
ครับ ได้ครับก็ตอนนี้เป็นขาขึ้นนะ พูด พูดได้เป็นขาขึ้นของ Lenovo ดีกว่า
อ่า อ๋อ Lenovo Lenovo
<laughs> อา ใช่
Lenovo ที่ตอนนี้เข็นออกมาเยอะเหมือนกันหลาย ๆผลิตภัณฑ์
เยอะเลย ล แล้วกระทั่งข่าวที่บอกว่าไป ที่อะไรนะ ไปซื้อ
อ๋อ
Motorola <chuckles> ฮะ
ฮะฮะไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วเนาะซื้อโมโตถึงไหนแล้วไม่รู้ป่านนี้
ใช่ครับ แต่ก็ถือว่าเขา อืม เป็นแบบอยู่ดี ๆ ก็แบบที่จับตามองอะครับอะฮะ
ฮะ ว่าซื้อมาหลายเจ้าแล้ว
ทั้ง ๆ ที่มันเป็นตลาดเอเชียนะตอนนี้ <chuckles>
อ๋อครับก็เรียกว่ามือถือเรียกว่าเป็นตลาดจีนใช่ไหมมือถือจีนใช่ไหม
ครับ ถูกๆประมาณนั้นครับ
ตอนนี้เนี่ยเริ่มทำตลาดมาบ้านเรานี่ก็มีคนใช้งาน Lenovo แฟนๆ Lenovo อยู่ส่วนหนึ่งตั้งแต่ที่เป็นตัวแท็บเล็ต
อืมเยอะแล้วใช่ IdeaPad ก็มี ใช่
นะฮะที่เป็นตัวอะไรนะโน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊ก
อ่า
ตั้ง แล้วก็เป็น ThinkPad
ThinkPad นะฮะที่เป็นตระกูลไอบีเอ็ม
ใช่ที่ไปเอาจากไอ บี เอ็ม มาใช่
นะ
ครับ
<laughs> อ้าวมาดูกันดีกว่าผมแอบตั้งไว้อยู่ตรงนี้อยู่แล้วท่านผู้ชมอาจจะไม่ทันสังเกตนะครับนี่ก็เป็นแท็บเล็ตจากค่าย
อาดูกันครับ ถูกต้องครับ
Lenovo รุ่นใหม่ล่าสุดที่เรียกได้ว่ามีลักษณะการ
ดิไซน์อืม
ดีไซน์ออกแบบที่ไม่เหมือนใครเป็นเอกลักษณ์อ้าวเผยให้เห็นหน้าตากันเลยอันนั้นแอนนี่ครับ
ถูกต้องครับ ปึ๊บ ครับ อา
แท็บเล็ตจาก Lenovo นะผมยังไม่บอกรุ่นดีกว่าชื่อรุ่นอะไรครับคุณกระเป๋า
ครับ Yoga ครับ
ฮะ
Yoka Yoka
โยคะเหรอฮะ โอ้นี่รุ่นโยคะนะฮะ
แปด นิ้วตัวนี้ ครับผม
หน้าจอขนาดแปดนิ้วด้วยกัน
ถ้าเกิดใครที่ ค เคยได้ยินตระกูล Yoga มาตั้งแต่
ครับ
ก็คือปีก่อน ๆ อะมันจะเป็นโน้ตบุ๊ก
อืมอืม
โน้ตบุ๊ก Windows แปด
ครับ
ที่มันสามารถพับจอ
อ่าหมุนบิดนั่นบิดนี่ได้
อ่าเปเปลี่ยนแบบเหมือนเหมือนเราเล่นโยคะอะครับ
อา
เปลี่ยน่ไปเปลี่ยนมาได้
อันนี้ก็เหมือนกันออกมาแล้ว
ใช่
Lenovo รุ่นโยคะ
ใช่ รุ่นก่อนรู้สึกว่าจะเป็น Windows อาร์ ที นะ แล้วเหมือนก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไร
ครับ นะฮะก็เงียบๆไปใช่ไหม
<chuckles> เพราะ Windows อาร์ ที เนี่ยแหละครับ
อ๋อเอ๊ะเป็นเพราะ Windows ใช่ไหมไม่ได้เกี่ยวกับ Lenovo ใช่ไหมอ้าวมาดูตัวนี้ต่อดีกว่าอันท่านผู้ชมจะเห็นว่านะฮะ
นั่นน่ะสิ <laughs> ครับผม
ชื่อรุ่นโยคะเนี่ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนได้หลายแบบนะเหมือนคนดัดนั่นดัดนี่เอามาดูไอ้ส่วนหลักที่เรียกได้ว่าเป็น
ถูกต้องครับ ใช่
หัวใจของการออกแบบดีกว่า
อ่าเป็นฐานเขาเรียกเขาเรียก kickstand
ตัวนี้เรียกว่า Kickstand
ใช่ฮะ
มันทำอะไรได้บ้างคุณกระเป๋าอธิบายดีกว่าอ่ะ
ก็นอกจากใช้ตั้งในแนวตั้งอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับเมื่อกี้ผมตั้งให้ดูในแนวนี้อ่ะเดี๋ยวลองตั้งให้ท่านผู้ชมดูนะบนโต๊ะนี้นะ
อ่า อย่างเงี้ยแนวตั้ง
ก็ตั้งในแนวนี้
อ่าถูกต้องครับ
เนี่ยฮะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้
อ่า
ตั้งยังไงได้อีกครับ
ก็นอกจากตั้งตั้งตรงๆอย่างนี้แล้วก็เราสามารถหักเปลี่ยนองศาอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะพอใจเลย
อ่า อ๋อ ก็แล้วแต่เราว่าเราจะดูจากมุมไหน
อ่าอย่างเงี้ย ใช่ เหมือนตั้งบนโต๊ะก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าจะนอนดูหนังก็อย่างงี้ตั้งตรงหน่อย
นะ อ่า อ๋อ เอ๊ะซึ่งก็ ซึ่งมันก็ มันก็แข็งแรงมาก
แข็งครับแข็งเพราะ
คือจะตั้งมุมไหนนี่มัน
มันเป็นอลูมิเนียมด้วยฮะ
ใช่ใช่มันมันไม่ได้บอกว่า
ฐานเป็นอลูมิเนียม
ต้อง ต้อง เนี่ยนะฮะก็ดูได้ว่า
ใช่
<coughs> จะเป็นมุมไหน
<laughs> อีกทางหนึ่งสามารถที่จะวางอย่างนี้ได้
อ่า อ๋อ สำหรับคนที่ถนัดพิมพ์
สำหรับตั้งโต๊ะ
พิมพ์ พิมพ์พิมพ์อย่างนี้
อ่า
อ่า
ถูกต้องครับ
เราจะตั้งมุมนี้ก็สะดวกเหมือนกันในการที่จะแบบอ่านเว็บ
ก็ได้นะฮะ
อ่า ข้อความ อ่านอีบุ๊กนะฮะ
ใช่ แต่แต่โลโก้มันอาจจะกลับหัว ไม่เข้าใจว่าจะใส่ตรงนี้ทำไมเหมือนกันโลโก้
คือนี่ใส่โลโก้มาด้านนี้นะฮะ
ฮะ
Lenovo เนี่ย แต่ถ้าเกิดมาใช้งานมุมนี้ปุ๊บ
แต่พอตั้งอย่างนี้มันจะเอ๊ะ
จะเป็นโลโก้กลับหัวนะแต่ก็ไม่เป็นไรเข้าใจได้เพราะว่าแท็บเล็ตสมัยนี้มันพลิกได้ทุกมุม
นั่นน่ะสิ อ่าครับครับ อ่า ถูกต้องฮะ
นะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ประยุกต์เอา
ครับ
นี่ก็คือลักษณะการใช้งาน
ถูกต้องครับ
อันนี้ตั้งแบบเตี้ยๆหรือว่าจะตั้งแบบสูงๆก็ได้
เตี้ย อ่า
อ่า
อีกส่วนหนึ่งก็เก็บขาตั้งนี้ไปซะ
ครับ เก็บไป
แล้วก็ถือเป็นแบบสมุด
โอ้โห
เพราะว่าตรงนี้เขาออกแบบให้รับกับการถือมืออย่างนี้อยู่แล้ว
ครับเรียกว่ามีสันนะ มีสันเหมือนสมุดคัมภีร์หรือว่าสมุดหนังสือเนี่ย
มีสันใช่
เวลาที่เรา
อ่า
กลับด้านของอีกด้านหนึ่งมานะ อีกสันหนึ่งก็จะเป็นหนาๆให้เราจับแบบนี้นะ
ใช่ฮะ ถูกต้องใช่ไหมฮะมันจะเป็นสันแบบนี้
กระชับมือมากยิ่งขึ้น
ใช่ โดยการออกแบบเนี่ย ก็อย่างที่ที่เกริ่นไปตอนแรกว่า
ครับ อยากให้จับจ้องที่คนออกแบบ อ้าว คนออกแบบคนนี้เป็นใครครับ
ก็ชื่อแอตตันคูเชอร์ครับ
โอ
นะท่านจะรู้จักดาราภาพยนตร์
้ หลายๆคน ใครวะ <laughs> เขาเป็นใครครับ
ก็ล่าสุดก็ผลงานล่าสุดที่โด่งดังก็เรื่อง Jobs นะฮะ
อ่า อ่า
เป็นสตีฟ
อ๋อ
จ็อบส์นั่นเอง
คนที่เขาเล่นเป็นพระเอกอะแหละ เล่นเป็นสตีฟ จ็อบส์นะ
ถูกต้องฮะ
คนนี้ก็เป็นคนออกแบบให้ Lenovo อ่า
ใช่เขาหลังนั้นหลังนั้นมาเขาก็ fade ตัวเองจากวงการอ่ะ มาแล้วก็มาเข้าสู่การเป็นวิศวกร engineer เป็น engineering design ประมาณนั้นนะฮะ
อืม โอ้ ครับ ก็ออกแบบตัวนี้เลย
ใช่ ออกแบบเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยถ้าไปหาดูใน
เป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วย
YouTube ก็จะเห็นเขา
อ๋อ
คนนี้ เป็นพรีเซนเตอร์คนสำคัญครับ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบดีไซน์รูปร่างหน้าตาล่ะ โอเค แล้วตอนนี้แหวกแหวกแนวไม่เหมือนใครแล้วมาดูสเปคกันดีกว่านะว่าแท็บเล็ตจาก
ใช่ อ่าครับ
Lenovo รุ่นนี้เนี่ยให้สเปคมาขนาดไหนยังไงบ้าง
ก็สำหรับอันนี้หลักเอาเรื่องแรกเรื่องหน้าจอก่อน
ครับ
หน้าจอเห็นว่ามันบางมากเลยตัวนี้ใช่ครับเพราะเป็น
โอ้
ไอ พี เอส ด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่เป็นการออกแบบของเขาอะฮะ
ครับ
หน้าจอตัวนี้มีขนาด แปด นิ้ว ความละเอียดก็
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย
อืม
อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบเป็น เป็น Retina แบบอย่างนั้น แบบ
ครับ
ความละเอียดสูง หนึ่งพันแปดสิบ พีหรือว่าอะไรนะ
ก็ไม่ได้สูงมากขนาดนั้นนะ
ใช่ แล้วก็ พี พี ไอ
ครับ
ความละเอียดตารางนิ้วนั้นมันก็น้อย
ต่อจุด ครับ
ตัวนี้มันน่าจะอยู่ สองร้อย กว่า
สองร้อยกว่าๆครับ
ไม่เกิน สามร้อย
ครับ
ซึ่งถ้าพูดถึงแล้วมันก็ชนกับตัว iPad mini รุ่นแรก
อืม ก็ถ้าเทียบแล้วก็คงจะได้ความละเอียดจอประมาณนั้นที่ดูจาก
ใช่ครับ ใช่
iPad รุ่นแรกนะครับ
ใช่เนี่ยถ้าเกิดเรามาเห็นเนี่ย มาเทียบกัน
อ่า นี่คือขนาดของ
จะเห็นได้นะ
iPad mini นะ อ่า ดูแนวตั้งเนี่ย
อ่าดู นะฮะ
ก็ใกล้เคียงกันนะ
ใกล้เคียงเลย
เพราะตัวนี้ เจ็ดจุดเก้าใช่ไหม
เพราะจริงๆเขาทำมาทำมาชนกันจริงๆ
อ๋อเหรอ
อืมเห็นไหมฮะ
เออ อันนี้ เจ็ดจุดเก้า อันนี้ แปด เรียกว่าหน้าจอใกล้เคียงกัน
ใช่ ใช่ครับ หน้าจอใกล้เคียงกัน
นะ
แต่ระบบปฏิบัติการด้านใน
อืม
ด้านในของตัว
อ่า
Yoga แปด นี้ก็จะเป็น Android
ครับ ครับ
ครับผมนะ ปุ่มอยู่ตรงนี้ครับ ปุ่มเปิด
เนาะปุ่มเปิด
จะเห็นว่ามัน <laughs> ดีไซน์แบบเป็นใหญ่ๆ
<laughs> ใหญ่ทีเดียว
อ่าขึ้นมาก็จะ
อ่า โอ้โหเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเป็น
เป็น
Android
ยู ไอ ของ Lenovo เอ้ยของ Lenovo เขาครับผม
ครับ
ซึ่ง ยู ไอ เขาเนี่ย มันจะพิเศษหน่อยตรงที่มันไม่มี
อืม
app drawer ก็คือไอ้ที่แบบกดเข้าไปหน้าแอปรวมอะฮะ
อ๋อ ครับ
เขาตัดออก เพราะเขาเขามองว่ามันเป็นอะไรที่ซับซ้อนบางทีผู้ใช้แบบ
อ๋อ
คือเกิดแบบเป็นเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องเลยเลยเนี่ยบางทีเอ๊ะจะหาแอปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยทำให้เหมือนคล้ายๆลักษณะของ
อ๋อ
Apple ก็คือแบบว่าพอเข้ามาหน้า
ครับ
home screen เราก็สามารถสไลด์ไป
หาแอปทั้งหมดได้เลย
ใช่ได้เลย
มันก็อยู่ในนี้อยู่แล้ว แล้วไม่ต้องไปกดหาด้วยนะว่าหน้าแอปรวมอยู่ตรงไหน
ใช่ ใช่วันนี้มันต้องกดปุ๊บเข้าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ตอนนี้รวมอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ฮะ
อ้าว ก็จะเป็นลักษณะ user interface ของเขาเอง
ใช่ของเขาเองตัดออกแล้วก็รองรับภาษาไทยด้วยนะฮะ
อ่า อืม
แล้วเห็นฟอนต์มันก็จะดูโตๆหน่อย
อ๋อ เออเออเออ
ใช่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของของของเรื่องของไอเนี่ยครับ เรื่องของ
ครับ
การปรับปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆ
ครับ
ครับผม อย่างเช่นมันมันมันจะมีตัวหนึ่งเป็นตัวเป็นตัวจับการที่เราว่าเวลาเราเปลี่ยนโหมดไปใช้แนวตั้ง แนวนอน
อ๋อฮะ rotate ใช่ไหมฮะ
แนว ใช่มันจะปรับสีหน้าจอ
อ่า
อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูแล้วกัน
ครับ
นะฮะ อ่านี่ครับ Smart Sidebar
ครับ
เราตั้งเป็น auto เสร็จเนี่ย
ครับ
สมมติเราอยู่ในสมมติเราอยู่อยู่แนวนี้ใช่ไหมเราพลิกมาแนวตั้งปุ๊บ
อืม ฮะ ปึ๊บ อ๋อ มันจะ fade ลงมานิดนึง
นี่ไง แสงมันก็จะก็เพราะมันเหมือนมันเหมือนกับรู้ว่าเราจะเราจะอ่านหนังสืออ่านอีบุ๊กใช่ไหมก็จะ
อ่า อ๋อฉลาด
ปรับ white balance จอยเป็นสีอมแบบเขาเรียกอมอมเหลืองๆหน่อยให้มันถนอมสายตา
อ๋อ ฮะฮะ มันไม่ได้แสงจ้าสว่างสีขาวมาให้เราแสบต่า
ใช ใช่แล้วเป็นแนวนอนอย่างนี้มันก็จะเป็นโหมดมัลติมีเดีย
อ๋อ โอ
อ่ะสีมัน้ก็จะถูก boost ขึ้นมาให้แบบสว่างสดใส
ครับ เอามาเข้าใจผู้ใช้งาน
ใช่ แล้วที่สำคัญก็คือตัวนี้เรื่องลำโพงหน้าจะเห็นว่ามีสองตัวนะฮะ
อ๋อใช่ครับ
ใช่แล้วลำโพงนี้มันมันทำบนพื้นฐานเทคโนโลยี Dolby
Dolby เนาะ อ๋อ
Dolby Digital Plus
อืม นะฮะ
ซึ่งให้เสียงที่ดีมาก
อ๋อ เพราะฉะนั้นระบบเสียงนี่ฟังออกมาการันตีสิว่าดี
ฮะ การันตีเลยครับว่าดีมาก
อ
จริงๆตัวนี้โดดเด่นมาก
ื ม นะฮะ
ใช่ฮะ แล้วก็มีซอฟต์แวร์ Dolby มาให้
อ๋อ มี มี Dolby มาให้ด้วยอือฮึ
สำหรับปรับพวก Equalizer ปรับ
อือฮึ
อ่าปรับปรับเสียง surround อะไรต่างๆนะครับใช่
โห ละเอียดทีเดียวนะครับ ปรับได้เลย
แล้วก็จะเห็นว่าซอฟต์แวร์ที่ให้มามันก็ค่อนข้างจะมีอเนกประสงค์
ครับ
เยอะแยะเลยฮะ
หลายอย่างให้เลือกใช้
เนี่ยมีมีทำเป็น Wi-Fi Hotspot ได้และที่สำคัญคือมีกล้อง
ครับ ครับ
กล้อง
อื
กล้องหน้ากล้องหลังนะฮะแต่ความละเอียดก็มันก็เป็นแท็บเล็ตนะฮะ <laughs> ก็ไม่ไม่ได้แบบสูงมาก
ม <chuckles> ก็อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากอืม
ใช่กล้องหลังมันก็ประมาณ ห้า ล้านเนี่ยนะฮะ
อื
กล้องหน้าก็แค่วิดีโอคอลได้ก็โอเคประมาณนั้น <laughs> ครับผม
ม ก็ทำเท่านั้นเอง อาจจะไม่ถึง หนึ่งจุดสาม ด้วยไหม เป็นวี
ก็ไม่ถึง
จี เอ เท่านั้นเองหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็ประมาณประมาณน่าจะประมาณ วี จี เอ มากกว่าครับเนี่ยครับ
ครับ อืม นะฮะ อ่านี่กล้องหลัง
เนี่ย อันนี้กล้องหลังอะรูปมันก็จะประมาณนี้
ครับ
ก็ไม่ได้คมแบบอะไรมาก
ครับ อ่า
คือใช้ถ่ายแบบแก้แก้ขัดได้
ก็ใช้ถ่ายนะฮะสถานการณ์กันไป
แต่ ใช่แต่ซอฟต์แวร์ที่ให้มาก็ค่อนข้างครอบคลุมฮะ สามารถปรับได้หมดเลยเนี่ย มี filter effect color effect มาให้
ครับ
ใช่ อะไรทั่วไปแล้วถ่ายวิดีโอได้
อืม
ก็โดยประมาณครับ แล้วก็สเปคตัวนี้ตัวขับเคลื่อน
ครับ
ซี พี ยู มันก็จะเป็น Quad Core แต่แต่แต่ไม่ใช่
อืม
Snapdragon เป็น Quad Core หนึ่งจุดสอง
ครับ
ของ MediaTek
ครับ อ๋อ
ใช่ครับเป็นเป็นแท็บเล็ต
ของอีกยี่ห้อหนึ่ง
แท็บเล็ตที่เอ้ยเป็น ซี พี ยู ที่ตอนนี้กำลังแบบ
อืม
กำลังสร้างชื่ออยู่
อ๋ออ๋ออ๋อฮะ
ใช่ก็โอเค ถือว่าใช้ได้ส่วนหนึ่งครับ
<chuckles>
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญของตัวนี้ที่โดดเด่นก็คือเรื่องแบตเตอรี่
ฮะ
แบตเตอรี่นี่โดดเด่นมาก
ทำไมฮะ ผมว่าเป็นซ่อนไว้ตรงไหนฮะแบตเตอรี่นี่ผมยังงงเพราะว่าหน้าจอมันก็บางๆนะ
นั่นน่ะสิ <chuckles> ผมว่าเขาออกแบบต้องออกแบบมาตรงนี้แน่ๆเลย
อาจจะไว้แบตเตอรี่ไว้ตรงหนาๆนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ตอนแรกผมมองเงี้ยหน้ามัน
ดูเหมือนจะใส่ถ่าน สอง เอ ได้นะแต่ไม่น่าใช่
ใช่แล้วมันน่า แล้วไม่น่าจะใช้ใช้แบตเตอรี่ได้นานน่าน่าตอนแรกมองว่าน่าจะอยู่ประมาณเท่า
นั่นสิ
iPad อะแปดเก้าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าเป็นยังไงฮะ
ตำรวจทะลุเลยครับ แบตตัวเนี้ยใส่มาหกพันมิลลิแอม
เหรอ โอ้โหใส่ตรงไหนเนี่ยผมงง
นั่นน่ะสิแล้วอยู่ได้จริงผมทดลองแล้วจริงๆอยู่ได้เกินสิบห้าชั่วโมง
อืม ฮะ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะ
เล่นเล่นเกมผมเปิดเกมอย่างไอเกม
อ่า
Minion Rush อะไอที่เป็นตัว Minion วิ่งวิ่งอะ
อ๋อ ครับครับก็ใช้
เปิด
ซี พี ยู ค่อนข้างเยอะ
เปิดแบบเปิด run ทิ้งเอาไว้เลยอะอยู่ได้กันจนแบบว่าคือเปิดไปทั้งวันอะแบตยังยังแค่ครึ่งเดียวเองลดไป
อืม อ๋อเหรอฮะแสดงว่าแบตอึดมากนะยัดกันมาหกพัน
ใช่เป็น
มิลลิแอมแปร์ขนาดนี้
ใช่หกพันมิลลิแอมแล้วเขาต้องการที่ให้มันมาจับกลุ่มพวกคนอ่านหนังสือไงที่มันต้องเปิดหน้าจอตลอดแล้วแบบ
อืม อ๋อ ฮะ
อ่า แล้วก็พวกโซเชียล
อ๋อ
นั่นแหละครับ ตอบโจทย์มาก คือถ้าเกิดคุณเล่นแค่นั้นไม่ได้เล่นเกมนะอยู่กันไปสองสามวัน
อืม อืม อืมการตอบสนองเป็นยังไงบ้างฮะการสัมผัสหน้าจงหน้าจออย่างเงี้ยที่ใช้งานมา
ก็ต้องต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าลื่นไหลร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อ๋ออะฮะ
ใช่ มันก็มันก็จะมีความหน่วงอยู่นิดๆ
อือฮึ
เล็กๆ น้อยๆฮะ ถ้าเกิดเอาไปใช้ในการเล่นเกมหนักๆ
อืม
ไม่เหมาะ
โอ้ มันอาจจะไม่อาจจะไม่ไหวเนาะ
อันนี้คงไม่เหมาะต้องพูดใช่ต้องพูดตรงๆเลยว่าไม่เหมาะแต่ถ้าเกิดคุณใช้เล่นโซเชียล
อา อา
เล่นเกมแบบเป็นเกม casual แบบว่าฆ่าเวลาไปอะไรเงี้ยโอเคอันเนี้ย
ง่ายๆธรรมดา อ่าจะยิงนกตกปลาอะไรอะจับคู่ผิดภาพอะไรอย่างเงี้ยโอเค
ตอบผ่านหมด <laughs> ใช่ใช่ฮะเนี่ย
เออ แล้วก็เหมาะกับการอ่านหนังสือใช่ไหมฮะอีบงอีบุ๊ก
ใช่เนี่ยก็ลองอ่าลองเข้าให้ดูหน่อยว่าอันนี้เป็นเกมสามมิติก็มันจะเป็น
อันนี้ตัวอย่างเกม นะ ครับ
casual แต่แบบว่ามันค่อนข้างจะกินสเปค
อืม อ๋อมัน
ใช่ Minion Rush
จะหนักเครื่องหน่อยหนึ่ง
<coughs> ก็จะเห็นว่ามันจะไม่ได้ลื่น
อ๋อฮะ
อย่างที่หลายคนเข้าใจกัน ในในในคอมเมนต์เว็บต่างๆเห็นไหม
อ่า ก็น่าจะเป็นธรรมดา
มันก็จะหน่วงๆนิดนึงเห็นไหมมันจะไม่ลื่นแบบอย่างนั้นเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ฮะ ครับก็จะหน่วงๆหน่อยหนึ่งนะ
ใช่ตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยว่าสำหรับคนที่ใช้ตัวเนี้ยแล้วพยายามอย่าไปลงแอปที่มันใช้แรมอะไรเยอะมาก
อืม เกม อ๋อฮะก็สำหรับการใช้งานทั่วไปก็น่าจะเพียงพอนะครับคุณกระเป๋า
ใช่ฮะ ก็พอครับ แล้วก็ความจุตัวนี้ให้มาก็เป็น
ฮะ
สิบหกจิก
อืม
ใส่ใส่ micro เอส ดี เพิ่มได้ถึง หกสิบสี่
อ๋อ โอเคสบายมากเลยถ้าอย่างนั้นก็เพิ่ม memory ได้
ใช่ อ่ะ อีกส่วนหนึ่งอ่ะลืมพูดไปครับก็เรื่องของโทรศัพท์สามารถโทรศัพท์ได้
ครับ อะไรฮะ อ๋อโทรศัพท์ได้ด้วยอ่าโอเคล่ะเอาแล้วทำไงทีนี้
ใช่ แต่ไม่มีลำโพงข้างหน้านะ ก็โทรออกปั๊บออกลำโพงนี้เลย
โอ้โห
ออกเป็นสเตอริโอมา
สาธารณะที่สุดนะ
<laughs> ถ้าจะ
แต่ก็โอเค
ใช่แต่
ถ้าอยากส่วนตัวก็เสียบหูฟัง
เสียบหูฟังหรือไม่ก็ใช้บลูทูธเอา
อ่า อ๋ออ่าก็นั่นก็เป็นวิธีแก้ปัญหา
อ่าแล้ว อ่าแล้วก็เรื่องซิมที่รองรับนะฮะตัวนี้ไม่รับไม่รับ
ครับ
สามจี แค่คลื่นเก้าร้อยกับ สองพันหนึ่ง
อื
แปดห้าศูนย์
ม
ไม่รับ
หมดสิทธิ์
ใช่ค่ะใช้แปดห้าศูนย์ก็
อ่าก็ต้องใช้สามจี ใหม่เท่านั้นนะ
ถูกต้องสอง สามจี ใหม่เท่านั้น
อ่าโอเคถ้าอย่างงั้นก็ต้องไปดูสเปคดีๆเอาล่ะมาถึงช่วงราคาแล้วล่ะทีเนี้ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับผม
ว่าถ้าอยากได้แท็บเล็ตจาก Lenovo นะจอขนาด
ฮะ
แปด นิ้วไม่มีตังค์จะไปซื้อ iPad mini คือแบบว่าคนใช้เยอะแล้วอ่ะเบื่อแล้วไม่อยากใช้
ใช่
iPad นะทำไมจะซื้อ Lenovo
ที่ต้องมองว่าวัสดุคล้ายๆกันเลยนะเนี่ย
ใช่เห็นไหมฮะ
นะ อ่าวัสดุเหมือนกันเลย
เออผมว่าเป็นพี่น้องกัน เทียบกันได้นะครับแล้วก็
หน้าจอก็ได้ไซส์ใกล้ๆกัน
คือเราอาจจะยังไม่จำเป็นจะต้องใช้ถึง iPad ขนาดนี้ไง
ใช่ฮะ
ซื้อขนาดนี้มาใช้เนี่ย Lenovo สนนราคาขายเท่าไหร่ฮะ
ก็ เก้าพันเก้าร้อยบาท
เก้าพันเก้าร้อย
ครับ
เอาละราคาเบาๆ สเปคดีๆ
ราคานี่ ดูราคาแทบจะชนกับ
รุ่น Wi-Fi รุ่นเฉพาะ Wi-Fi ใช่ไหมแต่รุ่นนี้มี
ใช่ใช่แต่นี่มีแต่ อ่าโทรศัพท์ได้ด้วยใช่ครับ
cellular ให้ด้วย นะโทรศัพท์ได้ด้วยอ่ามันก็มีอะไรที่
แล้วก็สดใหม่กว่า ในบางส่วนฮะ
อ่า อ่ามีอะไรที่แบบว่าแตกต่างโดดเด่นแล้วก็บางอย่างที่
ครับ
iPad mini เฉพาะรุ่น Wi-Fi ไม่มี
ใช่
อ่า
เพราะถ้าพูดถึงสเปคเอาจริงๆแล้ว iPad mini เดี๋ยวนี้ก็ก็ไม่ก็หนืดแล้วฮะพอ iOS เจ็ด ก็ทำหนืด
ก็นั่นแหละนะฮะก็รอแก้ iOS เจ็ด อยู่ช่วงที่รอแก้ iOS เจ็ด ก็หันมาใช้ Android ไปก่อน
ใช่ตัว <laughs> ตัวนี้น่าสนใจหลายๆอย่างครับ
ก็ น่าจะเป็นการดีนะก็น่าจะเหมาะนะครับสำหรับที่ใช้เองใช้งานส่วนตัวหรือว่าถ้าบุตรหลานโตขึ้นมาหน่อยแล้วนะ
ครับ ถูกต้องครับ ใช่
โตกว่าป หนึ่ง แล้วหรือว่าอยู่
อ่าใช่
เรียนมัธยมมหาลัยในการที่จะค้นคว้าหาข้อมูลตัวนี้เหมาะมาก
ตัวนี้ก็ดีฮะแล้วพูดอย่างงานประกอบดีมากจริงๆ
อืม อืมฮะ
ฮะ
เนียนกริบเลย
แล้วถ้าผมเคยเห็นแบบคนที่เป็นแบบพวกนักข่าวอ่ะใช้เนี่ย
ครับอืม
มันจะดูเข้าแก๊ปมาก
ส่งข่าวได้แล้วก็รูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์แน่นอนอย่างยิ่งนะ
ใช่ พวกงาน present งานอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างจะตอบสนองดีครับ
ครับ อืม ราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ถูกต้อง
อ่ะลองไปดูแล้วก็ลองไปจับดูนะว่าของจริงท่านผู้ชมเหมาะมือถนัดมากน้อยแค่ไหน
ครับ
กับจอขนาดนี้ แปด นิ้วจาก Lenovo นะครับอ่ะวันนี้ฝากไว้สำหรับอุปกรณ์
อืม
ไอ ที เจ๋งๆอย่างนี้นะครับขอบคุณคุณกระเป๋าที่มาให้ข้อมูลครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการมีของมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามีกระเป๋าอเนกประสงค์จากค่าย ดี แท็ก ครับกติกาง่ายๆนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมมากดไลค์ที่รูปของผมถ่ายคู่กับกระเป๋าใบนี้ในแฟนเพจของเราใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ เอส ที วี ดอท ดิจิทัล ทู โก เท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นเจ้าของกระเป๋าใบนี้ไปทันทีเลยนะครับและอย่าลืมช่วยกันแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวอัปเดตทางด้าน ไอ ที ได้ตลอดเวลาในเว็บไซต์ manager ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ไซเบอร์บิต สัปดาห์นี้ผมแจ็ครณชาติและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ